แอ๊ดคารามายจับคู่ล่าง ชุดสอง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด วัดดวงกันไปนะครับจับคู่หลักสิบหลักหน่วย อันนี้เป็นชุดที่สองแล้ว ใครชอบหลักสิบ หลักหน่วยที่ไม่ตรงที่อาจารย์จัดให้ ก็จับสลับใหม่ได้นะครับ ตามใจชอบ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับคนที่ อยากให้อาจารย์ จับคู่ให้ สมัครเป็นสมาชิก รายปีได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ แอดไลน์มาเลยครับอาจารย์สรุปให้ชุดเดียววัดดวง และมีรองสักสองชุด วันที่เราหลักร้อยก็ตัวเดียวนะครับวันนี้ตัวเดียวหลักหน่วยก็ตัวเดียว ล่างชุดที่สองนี้มีตัวไหนบ้างครับ มาดูกันนะครับ นี่คือหลักสิบ นี่คือหลักหน่วย นี่คือผลที่ออก หลักสิบล่าง หกแปดห้า หลักหน่วยล่างเจ็ดเก้าสอง ถ้าจับคู่ก็ได้หกเจ็ดหกเก้าหกสอง แปดเจ็ดแปดเก้าแปดสองห้าเจ็ดห้าเก้าห้าสองหวยออกแปดเก้า ถูกต้องแล้วครับ งวดต่อมาครับสี่หกสามหลักสิบ หลักหน่วยก็หกแปดหนึ่ง ออกหกหนึ่ง ถูกต้อง ต่อไปครับหลักสิบหนึ่งสามศูนย์ หลักหน่วยเก้าหนึ่งสี่ จับคู่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่ง สามเก้าสามหนึ่งสามสี่ ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หวยออกศูนย์เก้าครับ ถูกต้อง ต่อไปครับหลักสิบสี่หกสาม จับหลักหน่วยหนึ่งสามหก สี่หนึ่งสี่สามสี่หก หกหนึ่งหกสามหกหก สามหนึ่งสามสามสามหก หวยออกสี่สามนะครับ ถูกต้อง ต่อไปครับหลักสิบแปดศูนย์เจ็ด หลักหน่วยสี่หกเก้าจับคู่แปดสี่แปดหกแปดเก้า ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เก้า เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้า ออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้านะครับ ต่อไปหลักสิบเจ็ดเก้าหก หลักหน่วยหกแปดหนึ่ง จับคู่เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเก้าหกเก้าแปดเก้าหนึ่ง หกหกหกแปดหกหนึ่ง หวยออกเจ็ดแปดนะครับถูกต้อง ต่อไปหลักสิบเจ็ดเก้าหกหลักหน่วยแปดศูนย์สาม จับคู่เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าสาม หกแปดหกศูนย์หกสาม หวยออกเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ครับ ต่อไปครับหลักสิบแปดศูนย์เจ็ดหลักหน่วยสี่หกเก้า จับคู่แปดสี่แปดหกแปดเก้า ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เก้า เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าหวยออกเจ็ดเก้าถูกต้อง ต่อไปครับหลักสิบหนึ่งสามศูนย์หลักหน่วยสองสี่เจ็ด จับคู่ได้หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหวยออกหนึ่งเจ็ดนะครับ เมื่อต่อมา หลักสิบสี่หกสาม หลักหน่วยห้าเจ็ดศูนย์ จับสี่ห้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกห้าหกเจ็ดหกศูนย์ หวยออกหกศูนย์นะครับถูกต้อง เมื่อต่อไป หลักสิบสองสี่หนึ่ง หลักหน่วยศูนย์สองห้าจับคู่ สองศูนย์สองสองสองห้า สี่ศูนย์สี่สองสี่ห้า หวยออกสี่สองนะครับ งวดต่อไป หลักสิบสี่หกสามหลักหน่วยหกแปดหนึ่ง จับคู่สี่หกสี่แปดสี่หนึ่ง หกหกหกแปดหกหนึ่งสามหกสามแปดสามหนึ่ง หวยออกสามหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ หลักสิบนะ งวดหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดอาจารย์เลือกหลักสิบ เก้าหนึ่งแปด หลักหน่วยสองสี่เจ็ด จับคู่ เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด แปดสองแปดสี่แปดเจ็ด ครับ นี่คือ ขยายเต็มจอ งวดที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด แปดสองแปดสี่แปดเจ็ด อยากจะรู้น้อยชุดชุดเดียว แอดไลน์ไปเลยนะครับ เป็นค่าครู ค่าจัดทำค่าเหนื่อยของอาจารย์นะครับช่วยๆกัน อาจารย์ก็ช่วยคัดให้ อย่างยาก ปวดตาปวดสมองปวดแขนปวดขา ปวดเอวปวดหลังนั่งหลังกดหลังแข็ง นะครับ นี่คือเลขล่างชุดที่สองนะครับ อาจารย์แอ๊ดคารามาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สมัครรายปีได้เลยนะครับ แล้วก็รายเดือนก็สมัครที่คำว่าสมัคร ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ รายเดือนก็มีหกร้อยกับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับรายปีก็มี จากหนึ่งเอ้ยจาก เก้าพัน เหลือ ห้าพัน นะครับ รายปีจะถูกกว่า ถ้าย่อยๆออกไปแล้วนะครับรวมๆกันไป ก็จะเหลือน้อยกว่า แนะนำสมัครรายปีนะครับจะได้ตามข้อมูลต่อเนื่อง โอเคขอให้ทุกคนโชคดี